สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกท่าน ผมหนุ่มนกริกครับ คลิปที่แล้วนะครับผมได้พูดถึงจุดประสงค์ในการเลี้ยงนก ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเพื่อเพาะพันธุ์นกเพื่อการค้านะครับ การเลี้ยงเพื่อฟังอยู่ที่บ้าน นกชายคาฟังเล่นๆนะครับฟังเพื่อความไพเราะอยู่ที่บ้านแล้วก็ประเภทที่สามก็คือเลี้ยงเพื่อแข่งขัน ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการแข่งขันนกในแต่ละประเภทรวมไปถึงการที่เราจะเลือกนกเพื่อการแข่งขันด้วย ซึ่งการแข่งขันนะครับจะมีด้วยกันสี่ประเภทที่เรานิยมกันอยู่ก็เริ่มตั้งแต่การแข่งขันแบบประเภทเสียงทอง ประเภทสากลนะครับ ประเภทดาวรุ่งแล้วก็ประเภทนับดอก คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขันประเภทนับดอกกันก่อนครับ ทีนี้การแข่งนับดอกเนี่ยก็จะแยกย่อยไปอีกนะครับก็จะมี สี่ยกแปดดอกนะครับสี่ยกเก้าดอกสี่ยกสิบดอกหรือสี่ขันรวมดอกห้าขันรวมดอกหกขันรวมดอกซึ่งแต่ละสนามก็อาจจะเอาไปแข่งไม่เหมือนกันนะครับบางสนามก็อาจสี่ยกแปดดอกบางสนามสี่ยกสิบดอกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่นิยมแพร่หลายกันเป็นหลักก็คือรายการสี่ยกแปดดอกครับ คำว่าสี่ยกแปดดอกมาจากอะไร มาจากการแข่งขันนับดอกซึ่งแบ่งเป็นยกคัดกับยกชิงครับ ยกคัดเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ยกครับยกหนึ่งก็คือการเป่าน้ำในหนึ่งขัน ซึ่งแต่ละสนามอาจจะสิบสามวิต่อหนึ่งขันจับเวลาที่สิบสามวิจับเวลาที่สิบสี่วิสิบห้าวิหรือสิบหกวิ แล้วแต่กฎกติกาของแต่ละสนาม ดังนั้นในยกคัดเนี่ยเราจะจับเวลาที่สี่ยกครับก็คือสี่ขันน้ำ นก ที่จะผ่านยกคัดได้ ต้องร้องแปดดอกในภายในสี่ขันนะครับจึงจะเข้าสู่ยกชิง ซึ่งยกชิงก็จะมีทั้งชิงที่สองขันน้ำกับชิงที่หนึ่งขันน้ำแต่โดยส่วนใหญ่จะชิงที่หนึ่งขันน้ำกันครับตอนนี้ และนะครับนกที่เก่งๆบางตัวนี้จะมีลิกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับถ้านกลิกในยกคัดเนี่ยเราก็จะให้นกตัวนั้นผ่านเข้าสู่ยกชิงได้เลยโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องร้องต่อในขันที่สองที่สามที่สี่ สมมุติว่าขันแรกนะครับนกเข้าขันแรกแล้วลิกเนี่ย ขันที่สองที่สามที่สี่ก็ไม่ต้องมานับแล้วก็คือผ่านเข้าสู่ยกชิงอัตโนมัติไปเลย แล้วก็ไปวัดกันที่ยกชิงอีกทีหนึ่งซึ่งนกลิกนะครับในยกชิงเราก็จะมีดอกให้อีกในการแข่งขันยกชิงส่วนใหญ่เมื่อลิกนะครับเราจะให้สามดอกอย่างเช่นอาจจะร้องมาสองดอกแล้วพอลิกเนี่ยก็บวกให้อีกสามเป็นห้าอาจจะมีลิกซ้ำก็อาจจะบวกหนึ่งบวกหนึ่งแต่ละลิกนะครับก็จะบวกเป็นที่หนึ่งที่หนึ่ง แต่บางสนามก็อาจจะให้แค่ลิกแค่ครั้งเดียว หรือบางสนามลิกอาจจะให้แค่ดอกเดียวก็ได้ซึ่งว่ากันไปตามกฎกติกาแยกย่อยแต่ละสนามไป นี่ก็คือการแข่งขันสี่ยกแปดดอก แล้วก็การแข่งขันสี่ยกเก้าดอกสิบดอกก็คล้ายๆกันครับ ก็คือยกคัดเนี่ยต้องร้องให้ได้เก้าดอก หรือยกคัดให้ร้องให้ได้สิบดอก แล้วก็ไปวัด กันที่เมื่อผ่านยกคัดเนี่ยเราก็ไปวัดกันที่ยกชิงอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีการแข่งขันแบบรวมดอกครับ หมายถึง อาจจะตั้งกติกามันทั้งหมดหกขัน หกขันรวม สิบขันรวมก็มีครับ หมายถึงแต่ละขันเนี่ยนกร้องเท่าไหร่ก็จะนับจำนวนเท่านั้น แล้วพอรวมมาแล้วหกขันเนี่ยได้เท่าไหร่ ตัวไหนได้เยอะก็ชนะไป นะครับ หรือสิบขันรวมเนี่ยเมื่อรวมดอกทั้งหมดสิบขันแล้วเนี่ยตัวไหนได้มากก็ชนะไปเช่นเดียวกัน ทีนี้เราจะเลือกนกยังไงเพื่อมาแข่งขันในรายการนับดอก เราก็ต้องเลือกนกที่ร้องเร็วๆและพยางค์สั้นๆครับ เพราะอะไรครับ ทำไมเราต้องถึงเลือกนกที่มันพยางค์สั้นๆ เพราะว่าเมื่อนกร้องพยางค์สั้นๆ อย่างเช่นสามพยางค์สี่พยางค์เนี่ย การร้องมันก็จะเร็วขึ้นถูกไหมครับ ซึ่งแตกต่างจากนกที่ร้องพยางค์ยาวๆ หกเจ็ดพยางค์เนี่ยกว่าจะร้องได้หนึ่งคำมันก็ต้องใช้เวลานานกว่านกร้องสามพยางค์ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับถ้าเรายิ่งมีนกของเราเนี่ยร้องเพลงสั้นๆ หรือพยางค์สั้นๆเนี่ยแล้วก็ร้องเร็วเนี่ยเราก็ได้เปรียบเขาครับ มีโอกาสที่เราจะชนะในการแข่งขันมากนะครับ แล้วยิ่งเรามีนกเบิ้ลนะครับ อย่างเช่นร้องสามพยางค์กับควิกไว้เหลียว แล้วก็หยุดปุ๊บ แล้วก็ร้องควิกไว้เหลียวซ้ำอีก เราก็นับให้สอง อย่างนี้คือนกเบิ้ลครับ อย่างนี้ยิ่งได้เปรียบเขาใหญ่เลยครับ เพราะนกส่วนใหญ่เนี่ยจะร้องครั้งละหนึ่งดอก แต่นกเบิ้ลจะร้องสองดอก บางตัวร้องถึงสามดอกนะครับ ยิ่งได้เปรียบเขาใหญ่ นี่ก็เป็นหลักในการเลือกนกนะครับ เข้ามาแข่งขันในรายการนับดอก ยิ่งใครมีนกเก่งๆนะครับร้องไวๆนะครับร้องเบิ้ล มีลิกด้วย ยิ่งทำให้เรามีโอกาสที่จะชนะการแข่งขันได้มากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะคุยถึงเรื่องการแข่งขันประเภทอื่นบ้าง แล้วก็รวมถึงวิธีการเลือกนกให้เหมาะสมกับการแข่งขันในประเภทนั้นๆครับ และพบกันใหม่นะครับ ผมหนุ่มนกริก สวัสดีครับ